สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับ วันนี้มาเคลียร์ไก่เคลียร์เป็ดครับ ดูครับ ว่าไก่เป็ดมันวิ่งมาครับ มันได้ยินเสียงด้วยครับ วันนี้ก็เอาข้าวมาเคลียร์เป็ดเคลียร์ไก่ครับ มาดูนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
สัญญาได้ไหม
มาแล้วครับ
จะอยู่ด้วยกัน ถึงมันจะไม่สบาย เธอเท่านั้นที่ทำฉันยิ้มได้
มาแล้วครับ
ในวันที่เลวร้ายก็ยังมีเธอ
จะร้อนมากครับ ร้อนมากครับพี่น้อง พี่น้อง ดูเป็ดครับพี่น้อง ดูครับ ดูครับ หยุด ดูครับ เอาข้าวมันกิน ครับ ข้าวมันกินครับ